เอาละครับตอนนี้เปิดมานะครับมีพี่หัว ที่อาบน้ำพร้อมกับพี่เสื้อขาวสองคนเดินมาพร้อมกับ
Time are the last ones.
ทีวีกำลังคุยบอกว่า
You want me to stop time
นี่แกไปไหนมาเนี่ยเอ้ยนี่มันพี่
Again.
What's the
ผู้หญิงนี่นา ที่จาก part ที่แล้วทำไมใส่ชุดขาวเฉยเลย
Friend
แล้วพี่คนนี้ท่องเวลามา บอกว่าจะเอาหรือไงเหรอ
and last, I have you
ใครก็ได้ในนี้บอกเลยฉันจะเก็บให้หมดอย่าให้เหลือ เหรอใครจะใส่เดี่ยวก็บอกมานะจ๊ะ
You can't do anything.
โดยเฉพาะแกเนี่ยจะใส่เดี่ยวหรือเปล่า
You know we're not bad people.
Good
ไม่เอาไม่ใส่หรอก
bad thing.
With good reasons.
ใส่อย่างอื่นได้ป่ะไม่ใช่
Reasons.
You wouldn't believe.
ฉันไม่ชอบขี้หน้าแกไอ้สี่เหลี่ยม
All right, there's no point to explain it.
ฉันก็ไม่ชอบขี้หน้าแกเหมือน กัน
Surely whatever we did or don't do is for the sake of our friend's future.
จะเอา ยังไงอะฮะ จะเอาตรงนี้เลยหรือเปล่า
Say you can't expect us to stop.
You don't
เหมือนจะใส่เดียวกันแล้ว พี่แกบอกตรงนี้ก็ได้เอาซิอันนะระเบิดพลังเลยทีนี้
see.
จะใส่ก็ใส่มาโอ้อุ้ย มีพลังโล่ป้องกันด้วยจะเอายังไง เอ้ยเอาแล้วบอกเลยว่าสู้ บอกเลยว่าสู้บอกเลยว่าใส่ พี่สาวมาช่วย พลังแห่งความรัก รักจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ ยังไงต่อ
Ridiculous.
เก่งไม่เบานี่นะ
One clock and yet you stand a chance?
อะไรประมาณว่าแกนี่เล่นละครตบตาได้เก่งจริงๆใช่ไหมโอเค วาร์ปกลับไปเหมือนเดิม
This is not over.
โอเคเดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่นะจ๊ะ
Who's gonna report this to him?
Nah, I could go for a good meal. What is good?
เอ้ยมันพูดอย่างนั้นวะ เหมือนหมาเลย อะไรวะเนี่ย ตอนนี้ก็ถือปืนเดินไปเดินไป มีโดรนหยุดได้ยังไง Skibidi มาโอ้มันมีแบบเป็นเหมือน robot แปลกๆโดนจี้จี้ยิงยิงยิงใส่ บอกเลยว่าหน้าคว่ำ หน้าคว่ำหน้าโยก นายกเอ้ยไม่ใช่โอเคตอนนี้ เหมือนจะไม่เหลือแล้วอะไรมาข้างหลังอีก โอ้โหตัวใหญ่ขนาดนี้อันนี้มัน magnet นี่มันโอ้โหด็อกเตอร์นี่นา มันรวมอาวุธทุกอย่างที่มันมีบนโลกใบนี้เอามาใส่กับมันเอง และยังไงเดินไปเข้าไปในบ้านโอ้มันแอบมามองมาด้อมมามองโอ้เหมือนจะรู้ไหม โอ้โหมันเหมือนจะเห็นผ่านกระจกหรือเปล่าโอ้ อะไรไฟสีฟ้าใครทำอะไรเนี่ยแล้วโดรนก็ยังจับภาพอยู่ ตอนนี้มาเปิดกล้องที่โดรนใช่ไหม ส่องหน้าแบบชัดๆโอ้ Titan Camera มานี่เองพร้อมกับปืนสุดโหดเหี้ยมอะไรครับเนี่ย โอ้ทำปากบีเลยทีนี้ จะเอาหรือไง ปัดทิ้งบอกเลยกระเด็นเซนซ่าน บอกเลย ยิงกลับไปเจ็บหน้าไปเลยครับจะสู้เหรอฮะ เอ้ย เอาค้อนมาบังหน้าบอกเลย อุ้ยมันดึงมาด้วยได้มันปืนกาวิตี้โอ้โหยิงใส่หน้าบอกเลย ต่อย ตุยเลยตุยหน้ามันพ่นแสงกลับมาบอกเลยว่าไม่เป็นไรหรอกครับโอ้ขว้างค้อนมาโอ้อ๋อไม่ได้ค้อนค้อนมันติดโอ้ยหลบได้อยู่ หลบทันอยู่ อะไรอ่ะ โอ้ย โดนไหมเนี่ยโอ้ยังไม่โดนโอเค ใครมาช่วยโอทีวีนี่เองโอ้โห โอเค ทีวีมาช่วยทีนี้ 2-1 แล้วไอ้ท่านด็อกเตอร์จะเอาอยัางไงและใครวาร์ปมา
You're starting to get the hang of it, man.
อีม่วงอีกแล้ว อีห่านี่ มันมาบอกว่ากลับก่อนไหม กลับก็ได้ครับนายท่าน
You've become pretty bold, haven't you? That drill Titan is hopeless. As long as he keeps holding back, he's of no use. Well, I guess it's better than having him against us. Besides, I don't need him anyway.
อะไรมันคุยอะไรกันวะ
Took me long enough to prepare my master's favorite toy.
มันเอาระเบิดออกมาแล้วไงต่อ
Behold, the Counter-Titan.
มันจะระเบิดตรงนี้เลยเหรอ มันจะเอาตรงนี้เลยเหรอ โอ้มันเอาอะไรออกมามันเป็นแบบเหมือนลูกตาแมงมุม โอ้นี่มันไททันอะไรวะเนี่ยโคตรเท่ โอ้ yes โอ้โหมันเป็นแบบ ไททันกลายพันธุ์ทุกคนโคตรเท่เลยอะไรวะเนี่ย เฟี้ยวเงาะ แล้วเงาะเกี่ยวอะไรไม่เกี่ยว มันเหมือนไททันระเบิดหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่ามัน อ่ะโอ๊ยใครเป็นยิง ฮะมองเลย ใครทำมีคนอยู่ข้างหลังอ่ะเอ้ยด็อกเตอร์อ๋อ เฮ้ยด็อกเตอร์จะเอาไอ้นี่ว่ะด็อกเตอร์เหมือนจะเอา คืน
The hell you think you're doing?
นี่แกทำบ้าอะไรของแกเนี่ยฮะ ด็อกเตอร์บอกไม่สนแล้วด็อกเตอร์จะไม่ยุ่ง ฉันจะไม่ยุ่ง
Whatever. We were planning to eliminate all the species anyway.
ว่า และทีนี้ไอ้ม่วง เรามาดูกันว่าไอ้ม่วงนี้มันจะมีศักยภาพแบบไหนโอ้โหมันคลั่งไคล้ มันเหมือนมันคลั่งมาก มันเหมือนแบบว่ามันจะไม่ใช่หุ่นยนต์นะมันเหมือนแบบว่า มันดูแบบเหมือนเป็นไคจูอย่างที่น้องๆบอกหรือเปล่า เขาเรียกว่าอะไรมันดูแบบเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ สุดยอดอะสุดยอดแห่งแบบพวกก็อดซิลล่าอะไรเงี้ยพวกแบบ โอ้โหอะไรมันโหดขนาดนี้วะเนี่ย มาดิ ทุบหน้า ทุบหน้าทุบหลังแล้วยังไง โดนอุ้ยโอ้โห มันจะเก่งมากนะเนี่ยอุ้ยสะบัดหางแล้วอะไรโฆษณาโอ้ย อ๋อ ทุบเลยทีนี้เอาปืนยัดหน้าแล้วยังไง เจ็บไหมเหมือนจะไม่ค่อยเจ็บสักเท่าไหร่นะจ๊ะ โอ้ค้อนขาดเลย โอ้เราจะแท่งไม้แบบกากๆพี่ทีวีมาบอกเลย เอาแท่งไม้นี่แหละ โอ้โหแท่งไม้ก็ไม่สู้ไม่ได้ โอเคช่วยจับพี่ทีวี โอ้มันดูไฮเทคแล้วมันดูโหดมากเลยมันเอาอาวุธคนไปใช้ ตอนนี้พี่ทีวีถอดหัวมาแล้วพร้อมจะสู้ สู้กันซ้ายขวาซ้ายขวาบอกเลยใครจะมาสู้โอ้ขว้างตึกใส่หน้าแล้วก็มีทีวีอันเล็กจีโอ้ตอนนี้อาวุธหลุดลงมาแล้วแล้วยังไง ใครจะไปหยิบมาใช้ใครกันหนอจะไปหยิบมาใช้ เรามาดูกันน่าจะเป็นพี่คาเมล่าหรือเปล่าเพราะว่าพี่คาเมล่าไม่ได้อยู่ในฉากตอนนี้ โอ้มันยิงจอหักไปแล้วหนึ่งอัน แล้วมันสร้างอะไรมันอ๋อมันดูดกลับมาใช้หรือไงโอ้โห โอ้เอาไงโอ้แต่ว่าพี่คาเมล่าไม่ได้เอาอาวุธนั้นมาใช้โอ้ตอนนี้บวกกันอย่างดุเดือดดุเดือดมากโอ้ยมันจะทุบหน้าแล้วโอ้อะไรอะจอเอ้ามันเอาหัวมันเอาจอมา ตอนนี้พี่ทีวี อ๋อ คือโดนดูดเหรอ หรือว่า ตอนนี้เหมือนพี่ทีวีแกจะโดนทุบแตกตายไปแล้วนะหรือว่ายังไง จอแหก แล้วเมื่อกี้มันอะไรโดนดูดอะไรดำๆไปอ่ะหรือว่าพี่ทีวี วับเข้าไปในทีวีนั้นหรือว่ายังไงโอ้มันยิงจี่มา บอกว่าเจ็บหนักตอนนี้โอ้โดนบีบเหมือนจะตายแล้วหรือเปล่าตายไหมเนี่ย มันปล่อยลำแสงเหมือนวุ้นเส้นสักอย่าง ผมมันมีสว่านของพี่ไททันดิว ไททันสว่าน มันจะมาจี่โอ้ โอ้ไม่น่ารอดไว้อย่างเงี้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหจะรอดเนี่ย มันจีหนักขนาดนี้ไม่น่ารอดเพราะว่าพี่คาเมล่ายังแบบจูจีโอ้นี่มันโหมด berserk โหมดสู้ตายมาแล้วโอ้ฉันสู้สู้เพื่อชีวิต ต่อยเลย ต่อยแบบรุนแรง จะมาสู้หรอไม่ตอนนี้พี่โกรธมากอย่ามาสู้กับพี่เลย อะไรอะอะไรอะอาวุธอะไรอะมันคือสเก็ตบอร์ดอะไรอะ โอ้ ผลักเทใส่ตัวเองเลยจะมาสู้เหรอครับ โอ้ไออีนี่มันไอ อีม่วงมันมีสเก็ตบอร์ดด้วยโคตรเท่เลยทุกคนทีนี้มันโดน gravity โอ้ กระแทกพื้นแบบรุนแรง แต่ท่านทีวีบอกว่าโอ้ฉันไม่ค่อยจะไหวสักเท่าไหร่นะ คาเมล่าโบดเปิดโหมดโกรธนี่มันโหดกว่าใครเขาเลยนะเนี่ยโอ้ย โดนแล้ว ไม่นะโอ้โดนทิ่มแทงโอ้โดนทิ่ม โอ้ยยา จัดการ เอาเลยปาดคอมันพี่โอ้คอขาดบาดตายของแท้ โอ้ตายจริงไหมนะโอ้โหมันยังขยับอยู่อีก มันไม่ตายให้เว้ยเนี่ยโอ้โหมันยังมาประกอบหัวได้อีกอะไรวะเนี่ย มันตัวบ้าตัวบออะไรวะเนี่ยโอ้โห พี่ไททันทีวีบอกไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ย โอเคเดี๋ยวเราวาร์ปกันกลับไหมโอ้ เอามีดมา ใช้
Oh, what an epic fail.
อีม่วงนี่มันก็ยืนมอง
I'm impressed.
โอ้นี่มันเป็นผลงานชิ้นเอกของฉัน นี่เองแหละทำไมมันเก่งขนาดนี้เนี่ยฉันยังไม่รู้ว่ามันเก่งขนาดนี้เลยนะคะเฮ้อ
Now that you die, we've got
มันเก่งเกินไปหรือเปล่าเนี่ย โอ้พี่คอมเมล่ากลับมาเป็นโหมดธรรมดา จะบวกใหม่ไหวไหมเนี่ยโอ้ใครมาแทงไส้แหกเสลกขาด ใครกัน มันเป็นดาบอย่างนี้ หรือว่า โหมันแบบ โหมันมหาศาลมากใครวะใครวะ โอ้โหมาแล้ว